ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานข้าวผัดนะฮะ เห็นไหมฮะ ข้าวผัดไข่ ใส่บรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีเนี่ยมีสาร โพลีฟีนอลนะคะ แล้วก็มีวิตามินเกลือแร่มากมายนะคะ ข้าวผัดอร่อย กินแล้วยังไม่พอ ยังมีไข่น้ำ แกงจืดมะระไข่ม้วน นี่นะคะมะระไปลดความดันค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ทำให้ร่างกายอบอุ่น อ๋อ ไข่น้ำเหมือนเส้นพาสต้าเลยไหมฮะ เนี่ยค่ะ ไข่น้ำ อร่อย ข้าวผัดของเราเนี่ยนะฮะ กินปกติมันก็ไม่ค่อยมีรสมีชาติอะไรเท่าไหร่นะฮะ ก็เค็มๆปะแล่มปะแล่ม แต่เมื่อเรามีพริก ขี้หนูใส่กระเทียมโมฮ่าบีบมะนาว บีบมะนาวใส่พริกไปเลย เนี่ยนะฮะ แล้วก็มีมะเขือเทศเห็นไหมเนี่ยแดงๆ มีต้นหอม แซ่บ แซ่บฮะ พริก <coughs> พริกน้ำปลา ใส่กระเทียมใส่มะนาว ใส่โลซอลค่ะ ใส่ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ใส่โลซอลเป็นส่วนใหญ่ พริกเขียวๆนะเผ็ดเลย เรียกน้ำย่อยเดี๋ยว แล้วก็ มะเขือเทศ บำรุงผิวค่ะมะเขือเทศบำรุงสายตาค่ะ ไปหยุดการเจริญเติบโตของมะเร็ง พริกนี่ไปขยายหลอดเลือดค่ะ อร่อย บรอกโคลีค่ะมะนาวเปรี้ยวๆมันเรียกมันย่อยดิ น้ำมะนาวเปรี้ยวๆเค็มๆ ต้นหอม กินแล้วสะใจ มันก็มีแตงกวา แตงกวากรอบๆเลยค่ะ แล้วก็ ซดน้ำมะระ ต้มไข่ม้วน โอ้โหร้อนสะใจ น้ำมันจะออกขมๆนะคะ แต่ชอบกิน หวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะ จะกินให้หายเบาหวานน่ะ อร่อยไหมคะ <laughs> ดูพี่จุ๋มกินอร่อยไหมคะ <laughs> ชอบกินต้นหอมอ่ะ ต้นหอมนี่มีเอนไซม์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะทานอาหารแล้วมีประโยชน์นะฟิโล คลอโรฟิล โพลีฟีนอล นะคะ ทำให้ร่างกาย แข็งแรง กระเทียมก็ไปทำให้เลือดหมุนเวียนดีค่ะ นะคะ กระเทียม ไข่ก็ไปช่วยล้างหลอดเลือด เช้ามาก็ไปเดินในสวนหน่อยนึง ออกกำลังกาย ให้ได้รับแสงแดดค่ะ หรือไม่ก็กินวิตามิน D3 ฮะ ช่วยให้กระดูกแข็งแรงค่ะ ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ พี่จุ๋มก็ยัง กินต่อไปเรื่อยๆ เพราะมันอร่อย <laughs> ลืมฝากไปให้ พ่อ ผู้เฒ่าพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เป็นเบาหวาน ให้มาดูก็ได้หายกันหายจากโรคเบาหวานกันค่ะ ไอ้พวกที่เป็นน้ำตาลอย่าไปกินกินโลสกิน หญ้าหวานแทน นะคะ อ๋ออันเนี้ยอร่อยเนี่ยร้อนๆนะคะขมๆ ถ้าชอบกินอะไรก็แชร์ค่ะ พี่จุ๋มชอบดาวค่ะส่งมาบ้างนะคะ โอเคค่ะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้หล่อให้รวยสวยตลอดนะคะแล้วก็ร่ำรวยมหาศาลกันทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ